The White House เนี่ยได้มีการประมวล
มะรืนนี้
นะ
เกาหลีใต้ก็
มีทั้งลงรายละเอียด
จัด เอเปก
รายละเอียดเนื้อหามีทั้งลงภาพ
อืม
เนี่ยอย่างเช่นสันติภาพ เนี่ยเนี่ยการลงนามสันติภาพ นะเขาก็ยืนยันว่าอันนี้คือเป็นหมุดหมายสำคัญนะ
ค่ะ
ระหว่างไทยกัมพูชาเขาก็เอาไปเป็นผลงานเขา
อืม
นะแต่ของเราที่ต้องยืนยันก็คือยังไม่มีการเปิดด่าน
ค่ะ
แล้วจนถึงตอนนี้ กัมพูชาสถานะยังเป็นคู่ปรปักษ์อยู่ จนกว่าจะทำตามสี่เงื่อนไข ซึ่งก็มีรายละเอียดในการคุยทวิภาคีนะ จี เอ็ม จี บี ซี
จี บี ซี
ตามนั้น
ค่ะ
แล้วก็ในเนื้อหาในรายละเอียดเอกสารเนี่ยที่ลงนามกันเนี่ย
ค่ะ
ก็มีเนื้อหาอยู่แล้วให้ทำตามนั้น นะเพราะฉะนั้นยืนยันว่าด่านยังไม่ได้เปิดครับ
แล้วข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ที่มันยังมีความ ยังเป็นด่านยังไม่เปิดนะครับเพราะมันเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็พูดว่าเปิดด่านอีกแล้ว นะครับ ยอมนั่นยอมนี่อีกแล้วยังไม่มีอะไรที่ประเทศไทยแล้วเราจะจะต้องทำเลยเพราะว่าประเทศกัม กัมพูชาจะต้องดำเนินการในเรื่องที่ผมได้ได้กล่าวไว้คือมีมีอยู่สี่ประเด็นที่เขาจะต้องดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อนนะครับ
อันนี้ยืนยันชัดเจนด่านยังไม่ได้เปิดกัมพูชาต้องทำตามข้อตกลง
ค่ะ
ส่วนประเด็นตอนนี้ที่เป็นประเด็นร้อนไม่ว่าจะเป็นแรเอิร์ธข้อตกลงการค้าไทยสหรัฐ
ค่ะ
รวมไปถึงนายกอนุทินพูดจริงหรือเปล่า ว่าการเจรจาพื้นที่การจัดการพื้นที่สระแก้วเนี่ย ถ้าใครล้ำก็ต้องถอนออกไทยล้ำก็ต้องถอนออกกัมพูชาล้ำก็ต้องถอนออก ลองฟังบางช่วงบางตอนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับ
ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ที่มันยังมีความ ยังเป็น question mark อยู่นะพื้นที่ทับซ้อนอยู่ ซึ่งตอนนี้เราก็เน้นไปตรงที่บ้านหนองจาน นะครับแล้วก็ ที่ บ้านหนองยาแก้ว ส่วนของเขาที่ล้ำมาก็มีแต่ก็อยากจะต้องบอกให้เข้าใจว่าส่วนที่เราไปล้ำที่เขาก็มีเพราะฉะนั้น หลายๆครั้ง คนหลายหลายฝ่ายก็จะบอกให้เขาจัดการของเขาก่อนแต่เรายังไม่ต้องทำทำทำของเราผมก็บอกว่าไม่ได้ถ้ามันแฟร์ก็ต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายส่วนที่ถ้าเราตกตกลงพื้นที่ได้แล้วแล้วมีส่วนของเราล้ำเข้าไปเราก็ต้องกลับมารัฐบาลไทยก็จะต้องจัดหาที่อยู่ที่กิน ที่ทำกินให้กับคนที่ล้ำเข้าไปแล้วกลับมาเช่นเดียวกันกับทาง รัฐบาลกัมพูชาก็จะต้องนำคนที่ เป็นคนของเขาที่ล้ำเข้ามาในแดนของเรากลับคืนไปแล้วก็ไปจัดหาที่อยู่ที่ทำกินถ้าทำเช่นนี้ได้เนี่ยไอ้ความเป็นภัยต่อ ความมั่นคงของประเทศไทยเราก็จะลดน้อยถอยลงแล้วตรงนั้นเนี่ยเราถึงจะมาเริ่มฟื้นฟูในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตต้องเริ่มก่อนตอนนี้เราเหลือแค่เลขานุการโทแล้วนะ
อ่า ก็ต้อง ทำตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราบสแกมเมอร์ก็มีรายละเอียดตำรวจไทยตำรวจกัมพูชาตั้งคณะร่วมกันกองกำลังร่วมภายในสองสัปดาห์ นะแล้วก็เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ตลอดแนว
อืม ค่ะ
ก็สามารถเก็บกู้ได้ แล้วก็นอกจากนี้การถอนอาวุธ
อืม
กัมพูชาก็เริ่มถอน
ค่ะ
แต่ไทยเราก็ต้องถอน นะรวมไปถึง การตรวจสอบโดยผู้สังเกตการว่าถอนกันแน่นะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องยืนยันให้ได้
อา
เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยอาวุธหนักอยู่ชายแดนเยอะแล้วยิงเข้ามา เคยใช้แล้วด้วย
ค่ะ
ส่วนไทยเราถอนเราก็มีเครื่องบินรบอยู่ไม่เป็นไร แต่ในขณะเดียวกันเรื่อง ชายแดนไทยกัมพูชาสระแก้วบ้านหนองจานหนองย่าแก้ว ท่านนายกพูดเมื่อสักครู่นี้ ว่า ถ้าส่วนไหนไทยเราล้ำเราก็ต้องถอน
อืม
ถอนคนของเราออกมา ถ้าส่วนไหนกัมพูชาล้ำเขาก็ต้องถอนคนเขาออกไปที่ให้มีการดำเนินการหมุดชั่วคราวแล้วก็เส้นเขตชั่วคราวเพื่อปรับพื้นที่การครอบครอง
อืม
ความหมายคืออย่างนั้น คือถ้าสำรวจร่วมกันแล้วพบว่าล้ำแล้วเมื่อกี้นายกพูดพูดจริงๆนะที่บอกว่ามันมีบางส่วนที่ไทยล้ำอันนี้ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือหลุดออกมา
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับการไปทำงานร่วมกันไงทีนี้